สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ Plant With Me ก็เปลี่ยนบรรยากาศพาเพื่อนๆมาชมบอนสีที่เป็นไม้สะสมของเรานะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเพื่อนๆว่า เป็นบอนสีที่ผมซื้อเพราะว่า คือฟังชื่อเขาแล้ว เอ๊ะทำไมชื่อมันแปลกจังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าบอนตัวนี้นะครับ คือบอนตัวไหนแล้วก็มีชื่อว่าอะไรนะครับ เฮ้ไปกันเลย เรามาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับบอนตัวนี้นะครับ สวยไหมครับ อันนี้นะครับ <coughs> เป็นบอนสีที่มีชื่อว่า ตะละแม่กุสุมานะครับ หรือบางทีเขาจะเรียกสั้นๆว่าแม่กุสุมานะครับ เป็นบอนสีที่มี ใบ ฟอร์มสวยมาก เป็นใบที่สวยมาก แล้วก็ลักษณะฟอร์มของเขาเนี่ยตั้งตรง แบบ สวยจริงๆนะครับ นี่นะครับ ลักษณะใบของบอนสีตะละแม่กุสุมาเนี่ย คือลักษณะใบจะเป็น ใบรูปหัวใจแต่มี ความเรียวยาวออกมาอย่างนี้นะครับ ในส่วนของหูใบเนี่ยจะค่อนข้างตั้งสูง แล้วก็ จะคล้ายๆกับย่นๆตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงหว่างตรงนี้นะครับ มันจะออกย่นๆนะครับ ความสวยงามของเขาเนี่ยนะครับ มันจะเป็น ตัวสีสีพื้นนะครับ ก็จะเป็นสีชมพูที่ที่สวยมากนะครับ คือปกติเนี่ยบอนสีเนี่ยมันจะออกโทนสีชมพูแดงเนี่ยที่เราจะเห็นได้ทั่วๆไป แต่ว่า แม่กุสุมาเนี่ย สีจะออกโทนเป็นสีชมพู โทนเป็นสีชมพูที่ ที่อ่อนๆ แล้วก็สวยงามมากนะครับ แล้วก็สลับกับตัว ขอบใบที่เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ ลักษณะใบก็จะยาวออกมาแบบนี้นะครับ ตะละแม่กุสุมาหรือบางทีเราก็จะเรียกสั้นๆว่าแม่กุสุมานะครับ บอนตัวนี้เป็นบอนที่อยู่ในตับของผู้ชนะสิบทิศนะครับ ซึ่งแม่กุสุมาเนี่ยคือถือว่าเป็น คล้ายๆกับตัวเอกของ ตัวละครหนึ่งใน วรรณกรรมเรื่องผู้ชนะสิบทิศนะครับ แล้วก็ ในตับนี้เนี่ย ก็จะมี ตะละแม่กุสุมา ตะละแม่จันทรา แล้วก็สอพิญญานะครับ อของผมเนี่ยผมจะมีอยู่สองตัวก็คืออตัวแรกเนี่ยก็คือจะเป็นตัวตะละแม่กุสุมาต้นนี้นะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งเป็น สอพิญญา ซึ่งสอพิญญาเนี่ยพอดีผม ไว้หลังบ้านยังยังไม่ได้ย้ายเข้ามาในข้างในโรงเรือนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีก อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะมาเปรียบเทียบกัน แล้วก็ตอนนี้กำลังหาตัวตะละแม่จันทราอยู่นะครับ เพราะว่าจะ เนื่องจากว่าทั้งทั้งสามตัวเนี่ยเป็นบอนโบราณนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะ หา หายากนิดนึง คือหายากในที่นี้คือหมายถึงว่าผมจะไม่ค่อยสั่งออนไลน์นะครับ คือส่วนใหญ่คือถ้าไปเจอตามร้านต้นไม้ก็จะไปหิ้วออกมาเลยนะครับ เพราะเพื่อให้ไม้เขามีความ เสียหายน้อยที่สุดนะครับ ตัวใบของเขาเนี่ยอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับว่าเป็นใบที่ลักษณะทรงคล้ายๆหัวใจ แต่ว่ามีความเรียวยาว ก็จะมี แถบสีเขียวอย่างนี้นะครับ ตัวก้านใบนะครับ ถ้า ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ จะจะมีสีค่อนข้างอมชมพูนิดนึงนะครับ ต้นนี้ที่ได้มาจะมีลูกติดมา เล็กๆตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้ที่เรา ได้จากต้นนี้นะครับ คือความความพิเศษของต้นนี้นะครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับ ก็คือว่ามันเป็นทรงพุ่มที่ค่อนข้างสวย แล้วก็เท่าที่ผมหาข้อมูลเนี่ย เขาจะแตกกอได้ง่ายมาก แล้วก็เวลาแตกกอแล้วก็เป็นพุ่มใหญ่ๆเนี่ย จะมีความสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งผมเองก็อยากจะเลี้ยงเขาให้ แตกกอเป็นเป็นพุ่มใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ จะได้ ศึกษาไปด้วยว่า เอ๊ะเขาแตกกอได้ได้มากน้อยแค่ไหน แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยเห็นของเพื่อนนะครับ คือใบเขาจะใหญ่มากนะครับ อันนี้ใบอาจจะเล็กกว่าฝ่ามือนิดนึง แต่ว่า แต่ว่าของของเพื่อนเพื่อนผมที่เขาเคยเอารูปให้ดูนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เห็นต้นจริงของเขาอะครับ คือคือใหญ่มากใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับ ซึ่งอพอเห็นแล้วเนี่ยก็ สวยจริงๆนะครับสำหรับต้นนี้นะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง Plant With Me แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Plant With Me ไปต่อเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ